สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องอีสานปันสุขนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็มีภารกิจนะครับ ก็มาเราเอา น้องควายนะครับ โอ้ยตอนนี้กำลังจะตกแล้วนะครับ นี่นะครับ ลูกเป็นลูกควายเผือกนะครับ นี่นะครับ น้องควายก็ จะออกแล้วนะครับ นี่ก็รอก่อนนะครับ ถ้าไม่เอานี้มันจะ กินไปเลยนะครับสำหรับ ควายนี่นะครับ เดี๋ยวนะครับก็ใกล้จะออกแล้วนะครับ เอาเริ่มเริ่มเริ่มออกแล้วนะครับ โอ้โหใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับเอาออกเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ต้องไล่นะครับ นี่นะครับก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ ดูควายก่อนนะครับนี่นะครับ คือ แม่ลูกกันนะครับพ่อพันธุ์ไม่มีตัวเผือกนะครับ นี่นะครับ น่าจะ ไอตัวนั้น น่าจะ ใช่นะครับตัวนั้นนะครับก็เป็นลูกตัวนี้เหมือนกันนะครับ เป็นลูก ของควายเผือกนะครับ พ่อพันธุ์ก็ไม่มีเผือกเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ปีที่แล้วไม่คลอดนะครับ นี่นะครับอันนั้นก็เป็นลูกของปีก่อนนะครับ นี่นะครับเว้นมาปีหนึ่งนะครับก็มาออกตัวนี้นะครับ ฝั่งโน้นก็เผือกเหมือนกันนะครับ ฝั่งโน้นก็มีลูกเผือกเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเอา ไอตัวน้องควายนะครับหรือว่ารกควายนะครับ ก็เอาไปล้างเพื่อ ประกอบอาหารต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ